อยากอายุยืน คุณดูแลกล้ามเนื้อและกระดูกของคุณดีหรือยัง ความสัมพันธ์ของกล้ามเนื้อและกระดูก หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าความสัมพันธ์ของมวลกล้ามเนื้อและมวลกระดูก มีผลโดยตรงต่อการที่คนคนนั้นจะมีอายุยืน หรืออายุสั้นลงเพราะเริ่มจากการกลายเป็นผู้ป่วยนอนติดเตียง เพราะฉะนั้นเราจะมาดูรายละเอียดของสองเรื่องนี้กัน เรื่องของกระดูกและกล้ามเนื้อ ก่อนอื่นเราต้องมาเริ่มรู้หน้าที่ของ ทั้งกระดูกและกล้ามเนื้อก่อนว่ามันมีหน้าที่อย่างไรต่อร่างกายของเรา ตัวกระดูกเนี่ยเปรียบเสมือนเสาของบ้าน เปรียบเสมือนโครง ของร่างกาย มันถูกสร้างขึ้นมา โดยให้มันทำหน้าที่รับแรง กดของร่างกาย หมายความว่าอวัยวะทุกส่วนของร่างกายไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อ ตับไตไส้พุงอวัยวะทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องอยู่ในร่างกายแล้วมันต้องไปยึดโยงเกาะกับกระดูก แล้ว มันก็จะสร้างแรงกดให้กระดูก กระดูกก็จะเป็นตัวค้ำให้ร่างกายเราเนี่ยรักษาโครงร่างของเราอยู่ได้ ลองจินตนาการดูนะครับว่าถ้าหากว่า ตัว เราเนี่ยเอาคนคนหนึ่งเนี่ยมายืนอยู่ แล้วก็เลาะเอากระดูกออกให้หมดเลย แล้วก็ สิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันจะคืออะไร มันก็คือก้อนเนื้อที่ลงไปกองอยู่กับพื้น ถ้าเรามองในมุมนี้เราก็จะมองเห็นความสำคัญว่ากระดูกถูกสร้างมาเพื่อให้เป็นเสาเป็นแกน ของร่างกาย นะครับ คราวนี้ มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากว่าตัวกระดูกเนี่ยหรือเสาของร่างกายตรงนี้มัน เป็นไม้ที่ผุ มันเป็นเสาที่ผุไม่แข็งแรงพอ เพราะฉะนั้นมันก็จะรับแรงกด หรือมันจะทำให้อวัยวะเนี่ยเกาะกับมันเนี่ย ไม่มีความมั่นคง สิ่งที่ร่างกายมันจะแสดงออกก่อนก็คือมันก็จะเกิดการปวดของกระดูก นั่นแสดงว่าเราก็ไม่สามารถที่จะทำกิจกรรมปกติได้ เราก็จะยืนไม่ได้เดินไม่ได้ วิ่งไม่ได้ การใช้ชีวิตประจำวันของเราก็จะถูกเปลี่ยนไป ถ้าหนักที่สุดก็เราก็จะกลายเป็นผู้ป่วยนอนติดเตียง คราวนี้เราจะมาดูหน้าที่ของกล้ามเนื้อบ้าง กล้ามเนื้อเนี่ยถูกสร้างขึ้นมา ให้ ทำหน้าที่ในการที่เราจะเคลื่อนไหวร่างกายได้ เคลื่อนที่ไปได้ อวัยวะของเราที่แขนขาเนี่ยซึ่งเราเรียกว่าระยางเนี่ยที่มันยื่นออกไปจากตัวเนี่ยมันก็จะมีหน้าที่เคลื่อนไหวหยิบจับไขว่คว้า หรือทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันก่อให้เกิดเป็นการทำงานเป็นการทำกิจกรรมของเราประจำวัน อันนั้นคือหน้าที่ของกล้ามเนื้อ เหตุที่กล้ามเนื้อมันทำอย่างนั้นได้ เพราะว่ากล้ามเนื้อเนี่ย มันต้องไปยึดจับอยู่กับกระดูกการทำงานของกล้ามเนื้อเนี่ยมันเกิดจากการที่ตัวมันเนี่ยหดตัวสั้นเข้าพอมันหดตัวสั้นเข้ามันก็เลยกระดูกดึงกระดูกให้สั้นเข้ามาอย่างเช่นกรณีของแขนของเราเนี่ยเวลากล้ามเนื้อที่ต้นแขนเนี่ยซึ่งเราเรียกกล้ามเนื้อไบเซปเนี่ยเวลามันหดตัวเข้ามามันก็จะดึงปลายแขนท่อนล่างเนี่ยหดเข้ามาเวลาที่มันจะเหยียดออกมันก็จะต้องใช้กล้ามเนื้อฝั่งตรงข้ามที่อยู่กับไบเซปเนี่ยซึ่งเราเรียกว่าไตรเซปเนี่ยหดตัว แล้วกล้ามเนื้อไบเซปที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะ คลายตัวออกด้านหนึ่งหดตัวอีกด้านหนึ่งคลายตัวเพราะนี้แขนเราก็จะเหยียดออกอย่างนี้มันก็เป็นการทำงานของกล้ามเนื้อส่งผลให้กระดูกเคลื่อนแล้วก็อวัยวะของเราเนี่ยเคลื่อนที่ไปในการที่จะก่อให้เกิดงานได้ ในทำนองเดียวกันถ้าหากว่า กล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันสูญเสียมัดกล้ามเนื้อมวลกล้ามเนื้อไปเรื่อยๆเนี่ยกล้ามเนื้อเราก็อ่อนแรงพออ่อนแรงมากๆเข้าเนี่ยมันไม่มีกำลังมากที่จะทำให้พาให้ตัวเราเคลื่อนที่ไปได้เคลื่อนไหวได้หยิบจับได้ก่อให้เกิดงานตามปกติได้เราก็จะเริ่มเคลื่อนไหวน้อยลงพอเราเคลื่อนไหวน้อยลงสุดท้ายเราก็จะกลายเป็นคนที่นั่งหรือนอนสุดท้ายก็จะจบด้วยการเป็นผู้ป่วยนอนติดเตียง เราจะพบว่าทั้งกระดูกถ้าหากว่ามันไม่แข็งแรงเราสูญเสียมวลกระดูกไปทำให้โครงสร้างของกระดูกเนี่ยอ่อนแอสุดท้ายเราก็จะจบด้วยการที่เราเคลื่อนไหวร่างกายน้อยลงและจบด้วยการเป็นผู้ป่วยนอนติดเตียงในทำนองเดียวกัน กล้ามเนื้อเนี่ยถ้ามันอ่อนแรงลงมันสูญเสียมวลกล้ามเนื้อลงไปเรื่อยๆเนี่ยมันทำให้เราเคลื่อนไหวร่างกายไม่ได้มันก็จบด้วยการนั่งนั่งนอนๆแล้วก็กลายเป็นผู้ป่วยนอนติดเตียงสองเรื่องนี้มันมีความสัมพันธ์กันแล้วก็มาจบในที่เดียวกันและหากว่าเรากลายเป็นผู้ป่วยนอนติดเตียงเมื่อไหร่เนี่ยเราก็นับเวลาถอยหลังในการที่เราจะจบชีวิตลงไปจากโลกนี้ ดังนั้นเราจึงต้องมาเรียนรู้ว่า อะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้เราต้องสูญเสียมวลกระดูกและอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้เราสูญเสียมวลกล้ามเนื้อ และเราจะรักษา มวลกระดูกและมวลกล้ามเนื้อหรือเพิ่มให้มันมีความแข็งแรงมากขึ้นได้ด้วยวิธีการใด ก่อนอื่นเราต้องมาเข้าใจ หลักของธรรมชาติของร่างกาย ข้อหนึ่งซึ่งเป็นข้อสำคัญมากก่อนหลักมันมีอยู่ว่าอวัยวะใดก็แล้วแต่ถ้าเรายังคงใช้งานมันตามปกติ มันจะยังคงอยู่ และทำหน้าที่รับใช้เราต่อไป ถ้าเรามีเงื่อนไขดีๆกับมันเนี่ย เรายังสามารถสร้างความแข็งแรงให้กับมันทั้งมวลกระดูกและกล้ามเนื้อเนี่ยเราสามารถจะ สร้างความแข็งแรงให้กับมันได้ด้วยนะครับ ทวนอีกครั้งนะครับอวัยวะใดถ้าเราใช้งานมันตามปกติมันจะแข็งแรงขึ้นอวัยวะใดที่เราไม่ใช้งานมันมันจะเสื่อมลดถอยลงและมันก็จะเสื่อมลงไปเรื่อยๆจนในที่สุด ถึงขั้นที่เราจะใช้งานมันไม่ได้ ผมยกตัวอย่างเช่น คนที่แขนหักสมมุติแขนข้างขวาเนี่ย แขนข้างขวากระดูกต้นแขนเนี่ยไอ้ตัวกระดูกปลายแขนข้างขวาเนี่ยมันหักแล้วเราต้อง เข้าเฝือกเพื่อบังคับให้กระดูกมันอยู่นิ่งๆไม่เคลื่อนไหวแล้วก็ทำให้มันมีเวลามากพอที่มันจะต่อเชื่อมกันได้วิธีการก็คือนอกจากเราเข้าเฝือกแล้วเราจะต้องใช้ผ้าสลิงเนี่ยมาคล้องแขนแล้วก็เอาแขนเนี่ยพาดกับหน้าท้องเราเนี่ยแล้วพับอยู่อย่างเงี้ยเป็นเวลาไม่น้อยกว่าประมาณ1เดือนเพื่อจะรอให้กระดูกมันติดกัน สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากครบ1เดือนแล้วเนี่ยเมื่อเราแกะผ้าออกแล้วเราพยายามจะใช้แขนข้างนี้ตามปกติสิ่งที่เราพบอันดับแรกเลยแขนข้างนั้นน่ะจะรีบกล้ามเนื้อมันจะหายไปมันจะรีบเล็กลงมากกว่าแขนอีกข้างหนึ่งอันที่สองที่เกิดขึ้นคือมันจะมีผังผืดยึด ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถจะเหยียดแขนได้แล้วก็ต้องไปเรียนรู้การทำหน้าที่ของมันใหม่ซึ่งอันนี้มันก็คือต้องไปทำกายภาพบำบัด นี่คือข้อที่นอกข้อสังเกตอันแรกที่ไปพิสูจน์ทฤษฎีที่ผมบอกไปนี้ข้อที่2คือ สมัยก่อนเนี่ยเราจะพบว่าคนเนี่ยเป็นโปลิโอกันมากในรุ่นผมเนี่ย จะมีเด็กที่เป็นโปลิโอกันมากตอนหลังเนี่ยโรคโปลิโอเนี่ยมันก็ที่มันเกิดจากเชื้อไวรัสเนี่ยมันก็จะเป็นน้อยลงเนื่องจากว่าเรามีวัคซีนป้องกันโปลิโอฉีดให้เด็กตั้งแต่แรกเกิดเลยดังนั้นเราก็จะพบคนที่เป็นโปลิโอน้อยโปลิโอมันเป็นยังไงครับโปลิโอมันก็คือมันไขสันหลังมันอักเสบทำให้เราไม่สามารถจะทำให้ใช้งานอวัยวะท่อนนั้นได้ได้แก่ ถ้ามันเป็นที่แขนก็อวัยวะที่แขนเนี่ยเราไม่สามารถจะใช้งานแขนข้างนั้นได้ตัวอย่างเช่นถ้าแขนข้างขวาเราเป็นโปลิโอแขนข้างนั้นก็จะตกห้อยข้างลำตัวและเราไม่สามารถจะใช้งานมันได้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อมันไม่ถูกใช้งานมันก็จะเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่ผมบอกก็คือ อวัยวะมันก็จะถูกกล้ามเนื้อมันก็ไม่ถูกใช้มันก็จะรีบเล็กลงไปเรื่อยๆกระดูกมันก็ไม่ได้ใช้มันก็เล็กลงไปเรื่อยๆนะครับในสุดเราก็จะใช้แขนข้างนั้นไม่ได้ถ้าเป็นที่ขาก็เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นนี่มันคือหลักที่บอกว่าถ้าเราไม่ใช้มันจะเสื่อมถอยและเล็กลงไปเรื่อยๆคราวนี้เรามาดูในแง่มุมของการใช้บ้างล่ะ ถ้าในแง่ของการใช้ถ้าเรายกตัวอย่างกล้ามเนื้อเนี่ย เราจะพบว่านักวิ่งเนี่ย น่องของเขาเนี่ยมักจะใหญ่ นักกีฬาอะไรก็แล้วแต่ถ้าใช้อวัยวะกล้ามเนื้อมัดไหนมากๆเนี่ยกล้ามเนื้อมัดนั้นมันจะใหญ่ ที่เห็นได้ชัดเลยคือนักเพาะกาย นักเพาะกายเนี่ยถ้าเขาอยากจะให้กล้ามเนื้อแข็งใหญ่เนี่ยสมมติกล้ามเนื้อต้นแขนเนี่ยนะครับต้นแขนเนี่ยด้านหน้าเนี่ยเราเรียกกล้ามเนื้อไบเซปเนี่ย ถ้าหากเขาอยากให้มันใหญ่เนี่ยเขาก็จะยกดัมเบลนะฮะลูกน้ำหนักเนี่ยหนักๆเลยนะครับยกดัมเบล ฝึกยกเนี่ยพอยกขึ้นมาเนี่ยหลายๆครั้งเขาเนี่ยร่างกายมันจะเริ่มรับรู้ว่ากล้ามเนื้อไบเซปเนี่ยมันถูกใช้งานสิ่งที่ร่างกายจะทำก็คือมันจะเสริมโปรตีนซึ่งเป็นวัตถุดิบสำคัญในสร้างกล้ามเนื้อการสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยไปให้มัดกล้ามเนื้อมัดเนี้ยในการสร้างเพื่อเอาชนะแรงที่เรายกอยู่ทุกวันเนี่ยที่เราฝึกยกใน weight training ทุกวันเนี่ย ดังนั้น สิ่งที่นักเพาะกายเขาจะทำสองอย่างหนึ่งคือยกน้ำหนักให้เยอะขึ้นไปเรื่อยๆอันที่สองก็คือไปกินอาหารที่มีโปรตีนสูงเนี่ยในปริมาณมากๆมากกว่าภาวะปกติ ที่คนทั่วไปกิน ผลที่เกิดขึ้นคือกล้ามเนื้อนั้นมันจะใหญ่ขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นการพิสูจน์กฎเกณฑ์ตรงนี้แล้วการถ้าเรายังไม่หยุดทำกิจกรรมอันนี้ก็คือยกน้ำหนักแล้วก็กินโปรตีนสูงเนี่ยกล้ามเนื้อมัดนั้นมันจะใหญ่ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราไปเคยไปดูรูปนักเพาะกายจะมีนักเพาะกายเนี่ย จำนวนหนึ่งเนี่ยเวลาเขาส่งเข้าประกวด กล้ามเนื้อเนี่ยมันจะสมส่วนและมันจะสวยงามแต่ก็จะมีนักเพาะกายบางคนเนี่ย มันจะมีกล้ามเนื้อที่ใหญ่ผิดปกติ บางอันเนี่ยมันใหญ่มากจนดูน่าเกลียดนั่นหมายความว่าเมื่อเขาไม่หยุดที่จะยกไม่หยุดที่จะกินโปรตีนมันก็จะสร้างใหญ่ไปเรื่อยๆอันนี้เป็นการพิสูจน์ข้อที่ผมบอกว่าอวัยวะใดที่เราไม่ใช้มันจะเสื่อมเล็กลงและอวัยวะใดที่เราใช้เนี่ยร่างกายมันจะเสริมความแข็งแรงให้ใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆอันนี้คือเรื่องของกล้ามเนื้อ คราวนี้เรามาดูในแง่ของกระดูกบ้างกระดูกเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปแล้วหน้าที่ของมันเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้รับเป็นตัวรับหนักของร่างกายเพราะฉะนั้นเวลามันทำหน้าที่เนี่ยก็คือการที่ให้มันมีแรงกดกับตัวมันเอง ดังนั้นถ้าหากว่าเรานั่งนั่งนอนนอนเนี่ยกระดูกมันไม่ได้ทำหน้าที่เท่าไหร่แต่ถ้าเรายืนขึ้นมาเนี่ยน้ำหนักตัวทั้งหมดเนี่ยมันจะกดลงที่กระดูกนะไล่ลงมาตั้งแต่ศีรษะลงไปจนจบที่กระดูกท่อนขาเนี่ยนะครับมันจะรับแรงกดถ้าเราเดินเนี่ย แรงกดเนี่ยมันก็จะมากขึ้นเพราะว่ามันมีการถ่ายน้ำหนักและสุดท้ายเนี่ยจากขาที่สองข้างแล้วน้ำหนักเท่ากันเนี่ยมันจะกลายเป็นขาข้างหนึ่งมันจะมีช่วงหนึ่งที่ขาข้างหนึ่งเนี่ยรับน้ำหนักทั้งตัวแล้วก็อีกขาข้างหนึ่งเนี่ย ยกขึ้นไม่ได้รับหนักแล้วก็ค่อยก้าวไปข้างหน้าเพื่อรับน้ำหนักผลัดเปลี่ยนกันไปรับน้ำหนักทีละขาทีละขาไปอย่างนี้เรื่อยๆแต่ถ้าเราเริ่มวิ่งวิ่งกับเดินต่างกันตรงที่ว่าถ้าเดินเนี่ยขาข้างหนึ่งเนี่ยที่ก้าวไปข้างหน้าต้องลงสู่พื้นก่อนขาอีกข้างหนึ่งถึงจะยกแต่ถ้าวิ่งเนี่ย ถ้าเราถ่ายด้วยกล้องภาพสโลเนี่ยเราจะพบว่ามันจะมีจังหวะที่ทั้งตัวเนี่ยคือทั้งขาทั้งสองข้างเนี่ยลอยอยู่กลางอากาศ ไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งสัมผัสพื้นเลยแล้วในที่สุดขาข้างที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยก็จะลงแตะพื้นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรน้ำหนักทั้งตัวที่ครั้งหนึ่งมันลอยอยู่กลางอากาศแล้วมันตกลงพื้นเนี่ยไอ้ขาข้างนั้นเนี่ยข้างที่อยู่ข้างหน้าแล้วรับน้ำหนักเนี่ยมันจะรับน้ำหนักทั้งตัวถ้าคุณน้ำหนัก60กิโลมันก็จะรับน้ำหนัก60กิโล ซึ่งมันมากกว่าการเดิน ถ้าเดินจ็อกกิ้งมันก็รับน้ำหนัก แบบหนึ่งแต่ถ้าคุณวิ่งมันจะมีช่วงที่คุณเนี่ยลอยตัวอยู่กลางอากาศสูงมากกว่าปกติแล้วก็แรงกระแทกจะรุนแรงมากกว่าการวิ่งจ็อกกิ้งมันก็ยิ่งสร้างแรงเครียดให้กับกระดูกมากขึ้นเมื่อร่างกายรับรู้ว่ากระดูกเนี่ยถูกสร้างแรงเครียดมากขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะเสริมแคลเซียมและโปรตีน ผมย้ำนะครับว่ามันใช้ทั้งแคลเซียมและโปรตีนเราเข้าใจว่าถ้าจะเสริมความแข็งแรงกระดูกเนี่ยมันคือแคลเซียมอย่างเดียวจริงๆแล้วมันมีโปรตีนด้วยแล้วก็มีแร่ธาตุอย่างอื่นอีกมากมายด้วยนะครับมันก็จะเสริมแคลเซียมและโปรตีนเนี่ยเข้าสู่มวลกล้ามเนื้อเพราะว่ามันรับรู้ว่าถ้าปล่อยให้โครงกระดูกยังอ่อนแอบางอยู่อย่างเงี้ยนะครับกระดูกจะหักได้ดังนั้นปฏิกิริยาที่ร่างกายมันทำก็คือธรรมชาติมันก็คือมันจะเสริมสร้างมวลแคลเซียมและกล้ามเนื้อเข้าไปสู่กระดูกเพื่อให้กระดูกเนี่ยแข็งแรงเหตุผลเพราะว่าเรา มีกิจกรรมที่ทำให้มันรับแรงเครียด นะครับคราวนี้เนี่ยมันก็จะแข็งแรง ประกอบกับการที่เรากินอาหารที่มีแคลเซียมและโปรตีนเข้าไปมันก็จะช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับกระดูกแต่ถ้าเราไม่ใช้ เราเอาแต่นั่งดูทีวี แล้วก็นอนไม่ได้มีกิจกรรมที่อย่างน้อยสุดแค่ยืนเนี่ยก็ไม่ได้ทำกิจกรรมข้อนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือ มวลแคลเซียมเนี่ยมันจะถูกสลายออกไปมันมี เหตุผลที่จะสลายออกไปเพราะว่าแคลเซียมเนี่ยมีหน้าที่หลายอย่างในร่างกายซึ่งผมจะได้พูดต่อไปถ้ามีโอกาสนะครับ ปัจจัยอย่างหนึ่งที่เป็นตัวบ่งชี้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงก็คือเขามีการพิสูจน์ว่านักบินอวกาศเนี่ยที่ขึ้นไปอยู่บนยานอวกาศที่บินอยู่บนสถานีอวกาศเนี่ยซึ่งขึ้นไปประมาณครั้งหนึ่งประมาณ2ปีเนี่ย คนที่ถูกคัดออกไปเนี่ยหนึ่งต้องร่างกายแข็งแรง คำว่าร่างกายแข็งแรงเนี่ยมันหมายถึงมวลกระดูกต้องแข็งแรงด้วย แล้วก็อาหารที่ขึ้นไปเนี่ยมันติดต่อกับโลกไม่ได้ขึ้นไปแล้วขึ้นไปเลยอยู่อย่างนั้นเลย2ปีดังนั้นอาหารที่ขึ้นไปเนี่ยต้องเป็นอาหารที่ดีที่สุดที่ถูกคัดแล้วจากนักวิทยาศาสตร์ว่าไอเนี้ยดีที่สุดถ้าเป็นแคลเซียมก็เป็นแคลเซียมที่ดีที่สุดที่มีอยู่บนโลก แต่กิจกรรมที่เขาขึ้นไปอยู่บนนั้นน่ะ มันเป็นกิจกรรมที่ไม่มีการยืนที่รับน้ำหนักเพราะมันอยู่ในสภาพไร้น้ำหนักเวลาจะไปไหนก็ผลักตัวเองแล้วตัวเองก็ลอยไปสิ่งที่เกิดขึ้นคือกระดูกไม่มีการรับน้ำหนักในเวลา2ปี ผลที่เกิดขึ้นคือเมื่อนักบินอวกาศเหล่านี้ลงมาสู่พื้นโลกมวลกระดูกบางเกือบทุกคน เหตุผลเพราะว่าร่างกายบอกว่าคุณไม่จำเป็นต้องใช้มวลกระดูกที่หนาแน่นมากเนื่องจากคุณไม่ได้ใช้กระดูกรับน้ำหนัก อันนี้เป็นข้อพิสูจน์ว่าถ้ามันไม่ได้ถูกใช้ทำหน้าที่ของมัน มันจะเสื่อมสลายไปอย่างที่หลักการที่ผมได้บอกไว้ คราวนี้ถ้าเราเอาสองเรื่องนี้มามิกรวมกัน เราก็จะพบว่า ถ้าหากว่า คุณไม่เคลื่อนไหวร่างกายอย่างที่บอกอะถ้าพอสูงอายุแล้ว ลูกหลานก็ไม่อยากให้เคลื่อนไหวกลัวกระดูกหัก ก็จะให้คุณนั่งนั่งกินกินนั่งนั่งนอนนอนสิ่งที่เกิดขึ้นคือตอนนี้คุณเริ่มมองเห็นแล้วว่า กระดูกมันไม่ได้ทำหน้าที่ของมัน พอกระดูกมันไม่ได้ทำหน้าที่มันไม่ได้รับแรงมวลกระดูกก็จะบางลง พอมวลกระดูกบางลงคุณคิดอยากจะเดินอยากจะเดินอยากจะวิ่งอยากทำงานคุณจะปวดกระดูก คุณจะปวดกระดูกคุณก็ไม่ยอมคุณก็เลยไม่เคลื่อนไหวร่างกายมากขึ้นยิ่งทำให้คุณ มีลักษณะของการที่นั่งนั่งนอนนอนมากขึ้น สิ่งที่เกิดตามมาคือมันส่งผลทำให้คุณใช้กล้ามเนื้อน้อยลงด้วยเพราะนั้นมวลกระดูกก็จะหายมวลกล้ามเนื้อก็จะหายเอาละวันหนึ่งเราอยากจะ ลุกขึ้นมาแล้วเราอยากจะเคลื่อนไหวออกกำลังกายสิ่งที่เกิดขึ้นคือแรงคุณจะน้อยลงเหตุผลเพราะว่ากล้ามเนื้อมันเริ่มฝ่อไปแล้ว เพราะฉะนั้นทั้งกระดูกและกล้ามเนื้อถ้าอย่างใดอย่างหนึ่งสูญเสียไปมันจะส่งผลให้อีกอย่างหนึ่งเนี่ยทำหน้าที่ลำบากและสูญเสียไป สองเรื่องนี้มันจึงเป็นเรื่องเดียวกัน และสุดท้ายเนี่ยถ้าเราไม่เข้าใจโครงสร้างอย่างนี้มันจะจบด้วยการที่เราเคลื่อนไหวร่างกายน้อยลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆมวลกระดูกเราก็หายไปเรื่อยๆจะขยับได้ขยับไหนมันก็ปวดกระดูกมวลกล้ามเนื้อมันก็หายไปเรื่อยๆและมวลกล้ามเนื้อเนี่ยเวลาหายไปเนี่ยมันส่งผลโดยตรงต่อสุขภาพ เขาพบว่าถ้าเราสูญเสียมวลกล้ามเนื้อไป 10% ภูมิคุ้มกันเราจะต่ำเราจะติดเชื้อง่ายถ้าเราสูญเสียมวลกล้ามเนื้อไป 20% แผลเราจะหายช้าและเราจะเป็นคนที่อ่อนแรงไม่มีแรงถ้าเราสูญเสียมวลกล้ามเนื้อไป 30% เราจะนั่งไม่ได้เราจะนอนอย่างเดียวแล้วกลายเป็นแผลกดทับและในที่สุดก็ปอดอักเสบถ้าเราสูญเสียมวลกล้ามเนื้อไป 40% เราจะเสี่ยงต่อการเสียชีวิตอย่างมาก เมื่อมาถึงตรงนี้เราจึงพบว่า ถ้าหากว่าเราไม่อยากเป็นผู้ป่วยนอนติดเตียง ถ้าเราไม่เป็นผู้ป่วยนอนติดเตียงเราก็จะมีอายุยืนขึ้นเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องดูแลมวลกระดูกและมวลกล้ามเนื้อของเราให้แข็งแรงอยู่เสมอ สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ คนสูงอายุก็ต้องเรียนรู้ คนที่เป็นลูกหลานเป็นเด็กรุ่นใหม่ อาจจะมองไม่ออกว่ามันจะถึงเวลาของตัวเองเมื่อไหร่เพราะมันจะเป็นตัวที่ห่างไกลเราอาจจะปล่อยปละละเลยไม่สนใจที่จะเรียนรู้ใหม่แต่ในฐานะที่คุณเป็นลูกหลานที่มีพ่อแม่ปู่ย่าตายายคุณต้องเรียนรู้ว่าคุณจะได้กำหนดพฤติกรรมของปู่ย่าตายายพ่อแม่ของคุณอย่างไรเพื่อที่ทำให้ท่านอายุยืนนานและผลแห่งการที่ท่านยังแข็งแรงอยู่นั้นมันจะมีผลกลับมาหาคุณโดยตรงเพราะวันที่ท่านล้มป่วยและกลายเป็นผู้ป่วยนอนติดเตียงมันจะส่งผลให้เป็นภาระหน้าที่ของคุณที่จะต้องเข้าไปดูแล ผู้ป่วย ติดเตียงเหล่านั้นซึ่งเป็นคนที่เรารัก ดังนั้น สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราโดยตรงกับเราโดยตรงเลยที่เราต้องเรียนรู้เพื่อจะใช้กับตัวเองในอนาคต และเพื่อที่จะดูแล พ่อแม่และปู่ย่าตายายของเราให้ท่านมีอายุยืนยาวนานที่สุด